สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื้อนี้กะ ตอนนี้นะประมาณหกโมงเช้าเนาะพี่น้องเจนก็สิได้อันเดินทางกลับบ้านพี่น้องเมื่อบ้านห้วยแล้วบัดนี้เพราะว่าตอนนี้นะเจนอยู่บ้านโพนตูมอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> กินข้าวเฮาก็แล้วพี่น้องซบอย่างมันๆเนาะเพราะว่าเฮากินอันเสียบเอ็นพี่น้องมันๆตอนนี้รถเพิ่นก็มาเอาแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้ขี่รถจากบ้านโพนตูมนะลงไปอยู่ตลาดเซโนแล้วก็จังสิได้ลานรถอยู่ตลาดเซโนนะไปตลาดสามัคคีไชตลาดในเมืองใหญ่แน่น เขตนครไกรสรพรหมวิหารนี่พี่น้องแล้วก็สิได้ขี่อันแต่ตลาดนะเมื่อเฮือนอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องจังสิฮอดเฮือนเพราะว่ามาพี่ในขี่รถสามต่อเนาะพี่น้องเมื่อก็ต้องสามต่อคือเก่า <laughs> ตอนนี้เฮาก็ รถเพิ่นมาถ่าเลยเนาะเฮาก็สิได้ขึ้นรถเมื่อเลยเนาะพี่น้องไป ทางออกเมื่อแต่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวัดบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องว่าสิเข้าไปหลินวัดบ่ทันละเข้าไปซ้ำ นี่เนาะพี่น้อง ทาง เป็นทางหินเนาะพี่น้อง ดินแดง ออกแต่บ้านเพิ่นก็ไกลเติบเนาะเพิ่นสิมาฮอดตลาดเซโน ออกมาจากทางแวบ้านเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ออกมาวิดบ้านเพิ่นแล้วบัดนี้ ฮอดหนทางดำแล้ว อีกประมาณ สาวปลายนาทีน่าสิฮอดอันเซโนเนาะพี่น้อง ครัวขำน้ำพี่น้อง อ้า หมูทุ่งนาเขาเจ้านะ แถวนี้เพิ่นดำยังบ่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องยังมีบางบ่มีน้ำแหน่ นี่เพิ่นยังโลกาอยู่เนาะ ให้ภาพบรรยายเอาเองเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดเซโนเรียบร้อยเนาะพี่น้องแล้วก็มีรถเขาเจ้ากำลังสิออกพอดีเนาะเพิ่นสิไปตลาดสวรรค์เลยเนาะ แม่ยายคันกำลังมายังค่ะเอาเอาซุ่มไก่อยู่เนาะพี่น้อง
แล้วจอเลยเนาะ ถ้าข่าวอันที่หวานชน รถนั่งไว้ให้ เด้อ เออ คือบอกอันนั้นน่ะเก่าหั่นเด้
ขึ้น ดีแต่มาแหละมีรถกำลังสิออกเลยพี่น้องซั่นแหละได้นั่งท่าจักยามใดได้สิฮอด เอ้ ตอนนี้ก็ ประมาณแปดโมงพี่น้องตอนนี้นะ เราออกแต่บ้านนะ หกโมงครึ่งนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็แปดโมงแล้วเนาะอืมรถ รถตลาดหลายๆได้อพี่น้องนี่ อันนี้คือตลาดเซโนเนาะพี่น้องเครื่องขายหลายหลายแต่ว่าบ่ค่อยเห็นของกินพี่น้อง ของกินน่าสิอยู่สนเทิงเนาะที่จืนกับแม่ยายคันพาเลาะมีแต่ร้านเสื้อผ้าพี่น้อง ถ้ามีโอกาสสิมาใหม่พี่น้องยังเลาะตลาดแบบบ่ยังทันละครึ่งหยังเลย ออกรถแล้วพี่น้องวันนี้ อุ้ยมื้อตอนตอนไปนี่ยากยากพี่น้องตอนมานี่รถเขาเจ้าเอามาส่งเนาะเขาเจ้าก็มารับเอาไปต่อเลย เพราะว่าเขาเจ้าก็ต้องการลูกค้าคือกันพี่น้อง อ้าย ทางเมืองของเรายังอีกยาวไกลพี่น้องเพื่อสิฮอดตลาดสวรรค์ มาหลินก็คือมาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวก็คือมาหลิน <laughs> เพราะว่าไปยามลานนะซื้อเนาะ ก็บ่ได้ไปหลินใส่พี่น้องเพิ่นพาออกไปเมื่อหน้าไปคุดจิรอคือเก่าพี่น้อง
แต่ร้านออกจนร้านหอดสองปีกลัวพี่น้องเอ้ยฮะกลับมาไก่ <laughs> หอดอยู่ไก่กันเนาะ
คน อันคนอยู่แต่ไร่แต่นาแบบไปหากินอยู่แต่ป่าแต่ดงพี่น้องมาถิ่นอื่นบ้านอื่นก็ยังได้ออกไปเมื่อไร่เมื่อนาคือเก่า <laughs> จิได้บ้านเพิ่นน่ะขุดม่วนเด้พี่น้องมันหลาย บ้านจืนยังบ่ทันละมีเนาะ
อ่าเขาคือเขียว
อืม ติดไฟแดงพี่น้อง นี่เราก็ใกล้สิฮอดตลาดสวรรค์ เต็มที่แล้วเนาะพี่น้อง นั่งรถมาก็เป็นชั่วโมงแล้ว เริ่มมีอาการอยากเมาๆแล้วพี่น้องวันนี้ ตอนนี้รถเราก็ยังติดไฟแดงอยู่เนาะ ไปได้แล้ววันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดนะพี่น้อง รอหารถ
เดี๋ยวหารถก่อน นี่สิเรื่องนี้แต่ว่า
ยังบ่มีรถมึงอะ
ว่าอีก
จะสิทันรถหรือบ่ ตอนนี้ก็อยู่คิวรถเนาะพี่น้องคิวรถทางเหนือ คิวรถเมื่อบ้านเนาะพี่น้องอันนั้นก็เป็น คิวรถบันโพน
มันบ่มีไข่ใหญ่มีแต่ไข่ข้าวมันไข่น้อย
ไข่มดแดงในตลาดเด้
รถชมตูนได้
เมถาดองเพิ่นได้อันข้าวสารพี่น้อง อืมเขาเขาขาด เพิ่นได้ข้าวสารมาฝากเนาะ
เออกระเป๋าในมัน
กระสอบเขาขาดบัดนี้พี่น้อง
อะไรขาดแล้วบ่ทงน่ะ
เฮา เฮาบ่ได้ติดสำเนาว่าจักโล
รีบไปซื้อทงมา
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดทางเข้าบ้านแล้วเนาะ แม่คันก็ถือย่าง จ้างเขาเจ้าแบกข้าวสารเขาเมื่อไว้เฮือนให้เนาะพี่น้อง เมื่อย ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง ครึ่งพี่น้อง ออกรถแต่หกโมงครึ่งเนาะ ทอเก่า ก่ายทอเก่าอีกครึ่งชั่วโมงแม่ ฮอดอัน ตอนไปนะฮอดสิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องบัดมาเฮือนบัดนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง พาข้าวสาร อันนี้ก็เป็นย่างไก่ใส่ไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องยืมของเขาเจ้ามาก็ต้องเอามาคืนเขาเจ้า ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องฮอดเฮือนปะเลิด <laughs> เฮือนตัวเองเขาบ่ได้เนาะเพราะว่าให้น้าบ่าวมานอนเฮือนให้เพิ่นเอากระแจเมื่อนำพี่น้อง ท้าเอากระแจอยู่เฮือนแม่ยายเลิดบัดนี้นะ เมื่อยอยู่บ่ <laughs> ทางหลังน่ะนะสีน่ะเสียเลยพี่น้องพากันเมารถแม่คันมักเป็นวินเนาะ ขี่รถเทิงให้เป็นวิน ก้มลิ้นโทรศัพท์มานำทาง <laughs> บ่เป็นวินก็ยายจักว่า <laughs> เบิ่งเบิ่ง YouTube ไปเรื่อยแม่ยายคันเติมเงินให้บ่พออันสามมื้อพี่น้องมีแต่เบิดกับเบิดขณะจืดอันเฮ็ด YouTube โหลดคลิปยังบ่เปลืองแต่เพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> แม่ยายคันยังเปลืองกว่าจืดอีก มื้อนี้เฮาก็ ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเมื่อยแฮงแล้วบ๊ายบาย